โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนสูงเหนือ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินงานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ดินแดนแห่งอารยธรรม ผู้นำประชาธิปไตย ศรีวิไลวัดด่าน แลตะการบึงหนองเรือ นาเกลือเศรษฐกิจ พุทธคริสต์รวมใจ เราจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่ให้บริการได้มาตรฐาน มีคุณภาพแบบองค์รวม โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อบรรลุเป้าหมาย สังคมอยู่เย็นเป็นสุขด้านสุขภาพ ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนสูงเหนือ นำโดยนางสาวนิชาพัฒน์ วรโชตินัทธี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนสูงเหนือ มีบุคลากรทั้งหมด 10 คน แบ่งเป็นสายวิชาชีพ 7 คน สายสนับสนุน 3 คน ประกอบด้วย พยาบาลวิชาชีพ 2 คน นักวิชาการสาธารณสุข 2 คน เจ้าพนักงานสาธารณสุข 1 คน เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุข 1 คน แพทย์แผนไทย 1 คน พนักงานช่วยเหลือคนไข้ 1 คน คนงานทั่วไป 1 คน และคนสวน 1 คน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนสูงเหนือ มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 17 หมู่บ้าน จำนวนหลังคาเรือนทั้งหมด 2,919 หลังคาเรือน มีประชากรทั้งหมด 12,747 คน แบ่งเป็นชาย 6,308 คน และหญิง 6,439 คน จำนวนอสม.ทั้งหมด 217 คน รพ.สต. 1 แห่ง โรงเรียน 6 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 5 แห่ง วัดพุทธ 16 แห่ง วัดคริสต์ 2 แห่ง ข้อมูลประชากรตำบลโพนสูง ปี 2568 วัยทำงาน 59.5% วัยเรียน 10.8% วัยเด็ก 3.9% หญิงตั้งครรภ์ 0.37% ผู้ป่วยเรื้อรัง 10.5% ผู้พิการ 2.1% และวัยผู้สูงอายุ 12.9% บุคลากรที่เกี่ยวข้อง สำหรับผู้รับผิดชอบงาน คือนางสาววัชราภรณ์ พะโรจน์ พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ และนางสาววาสนา ภูษาธง นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ได้ผ่านการอบรมพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ด้วยระบบ e-Course Training และได้ผ่านเกณฑ์การประเมินผลสัมฤทธิ์ตามหลักสูตรเชิงปฏิบัติการสำหรับเจ้าหน้าที่สร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนสูงเหนือ มีการจัดพื้นที่รับบริการสะดวกและปลอดภัยสำหรับผู้มารับบริการ มีป้ายติดหน้าห้องทุกห้องอย่างชัดเจน ในส่วนของคลินิกสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค มีป้ายบอกขั้นตอนการเข้ารับบริการที่ชัดเจน มีที่นั่งรอเข้ารับบริการ ภายในห้องมีการแบ่งพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วน และมีห้องนั่งรอสังเกตอาการหลังเข้ารับบริการที่ชัดเจน คลินิกสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค จะเปิดให้บริการทุกวันอังคารใน 3 สัปดาห์แรกของแต่ละเดือน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 11:30 น.โดยจะให้บริการตามช่วงอายุ ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนสูงเหนือของเรา มีการบริหารจัดเก็บวัคซีนและระบบลูกโซ่ความเย็น โดยมีผู้รับผิดชอบงานเป็นลายลักษณ์อักษรที่ผ่านการอบรมงานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค มีคู่มือหรือตำรามาตรฐานการดำเนินงานด้านการคลังและการจัดเก็บวัคซีน การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค และหลักสูตรเชิงปฏิบัติการสำหรับเจ้าหน้าที่สร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคตามเกณฑ์ การเบิกจ่ายวัคซีนของหน่วยงาน ใช้ใบเบิกหรือเอกสารหลักฐานในการเบิกวัคซีนที่เป็นไปตามมาตรฐานของหน่วยงานที่กำหนด ในการจ่ายวัคซีนของเราจะจ่ายแบบ First Expire First Out วัคซีนที่มีอยู่ในตู้เย็นมียอดคงเหลือเป็นปัจจุบัน ปริมาณวัคซีนในตู้เย็นมีไม่เกินปริมาณการใช้ 1 เดือนหลังวันให้บริการ และไม่มีวัคซีนหรือตัวทำละลายที่หมดอายุในตู้เย็น
โดยมีอุณหภูมิช่องแช่เย็นอยู่ระหว่าง 2-8 องศาเซลเซียส และมีขนาดความจุไม่ต่ำกว่า 5 คิว
การให้บริการในหน่วยบริการ มีระบบการนัดกลุ่มเป้าหมาย มีอุปกรณ์กู้ชีพเบื้องต้นกรณีฉุกเฉินพร้อมใช้งานทันที มีแผนผังกำกับการส่งต่อผู้ป่วยไปรับการรักษาต่อกรณีเกิดอนาฟิแล็กซิสภายใน 15 นาทีหลังเริ่มมีอาการ มีการให้บริการวัคซีนนอกหน่วยบริการ มีการบันทึกข้อมูลการให้บริการวัคซีนเป็นรายบุคคลผ่านระบบ JHCIS และมีการติดตามเด็กในพื้นที่ที่พลาดนัดรับวัคซีนผ่านช่องทางการโทรติดตามผู้ปกครองโดยตรง ประสานอสม.ผ่านทางไลน์ให้ช่วยติดตาม ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนสูงเหนือ ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและอสม.ทุกท่านเป็นอย่างดี ผลประเมินความครอบคลุมการได้รับวัคซีนเด็กอายุ 0-5 ปีในแต่ละไตรมาส ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน ข้อ 1 ในช่วงที่มีการเปลี่ยนนโยบายการรับวัคซีน IPV ให้รับในช่วงอายุ 2 และ 4 เดือน ทำให้เกิดปัญหาวัคซีนไม่เพียงพอ ส่งผลให้ผู้ปกครองมีความวิตกกังวล
ข้อ 2 ระบบ HDC ดึงข้อมูลเด็กอายุยังไม่ถึง 9 เดือนมาเป็นเป้าในการบันทึกข้อมูลวัคซีน MMR ทำให้ผลงานไม่ได้ตามเกณฑ์ที่กำหนด สำหรับข้อเสนอแนะ ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนสูงเหนือ อยากให้มีวัคซีนเป็นแบบ single dose เพื่อลดอัตราการสูญเสียที่เกิดขึ้น การประเมินในวันนี้ ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนสูงเหนือหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้รับคำแนะนำ ข้อเสนอแนะ และแนวทางการพัฒนาจากคณะกรรมการ เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงและยกระดับการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่าในการมาเยี่ยมชมและประเมินงานในวันนี้ และขอให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความราบรื่น และบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอบพระคุณค่ะ